อันนี้สำหรับซื้อต่างประเทศนะ คุณซื้อเข้ามาแล้วของมันดันเสียต้องส่งซ่อมทำไงล่ะทีนี้ ก็ส่งกลับไปซ่อมแต่คุยกับซัพพลายเออร์ก่อน ถ้าซัพพลายเออร์โอเคให้ซ่อมได้ คุณก็ส่งกลับ แต่ตอนที่ส่งกลับไปนั้น ตอนส่งออกไปอีกที คุณต้องทำใบสุทธินำกลับ เพราะคุณจะได้ไม่ต้องเสียภาษีนำเข้าตอนที่คุณนำเข้ารอบสองโดยสินค้าตัวเดิมนั้น เพราะตอนที่นำเข้ามาครั้งแรกคุณมีเสียภาษีอะไรไปเรียบร้อยแล้วนี่ แต่ของมันดันไม่ได้คุณภาพ แล้วคุณจะส่งกลับไปซ่อม เช่นนั้นคุณต้องทำสุทธินำกลับเพื่อที่รอบสองจะได้ไม่เสียภาษีนำเข้าอีก แล้วมีคำถามหาครูว่าครู แล้วราคาที่โชว์ในอินวอยตอนส่งออกอ่ะมันต้องเป็นราคาไหน ต้องเป็นราคาตอนที่นำเข้าหรือเปล่า หรือว่าเรา make ราคาขึ้นมาได้ ต้องเป็นราคาตอนที่เรานำเข้านะ สมมุติเรานำเข้ามา สิบ ชิ้นเนี่ย มันเสียหาย ห้า ชิ้น เราส่งกลับไปซ่อม ห้า ชิ้น ไอ้ตอนนำเข้าอ่ะ สิบ ชิ้นนั้นตกชิ้นละ ห้าหมื่น ใช่ปะ ตอนเราส่งออกก็ต้องโชว์ชิ้นละ ห้าหมื่น เหมือนกัน ห้าชิ้นก็ ห้าหมื่น อันเนี้ยมันต้องโชว์ในอินวอยแบบนั้น แต่ถ้าเกิดสินค้าคุณนำเข้ามาเป็นเครื่องจักรตัวใหญ่ แล้วมันมีเสียแค่บางส่วนในเครื่องจักรนั้น คุณถอดออกไปเพื่อจะให้เขาซ่อม ไอ้ตรงนั้นน่ะคุณทำราคาใหม่ได้เลย แต่คุณต้องถัวเฉลี่ยกับเครื่องจักรตัวที่นำเข้ามา ก็ดูประมาณการเอาว่าไอ้ ไอ้อะไรตัวเนี้ยมันจะเท่าไหร่ของเครื่องจักรตัวนั้น คุณประมาณการเอาตรงนั้นได้ แล้วก็เดินพิธีการศุลกากรขาออก มันต้องเดินพิธีการศุลกากรขาออกนะ ไม่เดินไม่ได้ เพราะมันเป็นการส่งออก ที่คุณจะไม่เดินพิธีการส่งออกก็คือส่งเอกสารแค่นั้น แต่ถ้าเป็นของต้องเดินพิธีการกรมศุลเขาต้องดูว่าของนั้นที่ส่งออกไปอ่ะ มันคืออะไร มันต้องห้ามหรือเปล่า แล้วมันมีภาษีหรือเปล่า แต่ว่าส่งออกส่วนใหญ่ที่ครูส่งอ่ะ ส่วนใหญ่จะไม่เสียภาษี แต่มันก็มีบางตัวสินค้าเนาะ แต่ถ้าคุณได้รับสิทธิ์ บี โอ ไอ พวกนี้มันก็ไม่เสียภาษีอยู่แล้วในการส่งออก แต่ในคลิปนี้ครูบอกคุณว่า ถ้าเกิดของคุณเสียแล้วส่งไปซ่อม ราคาคุณต้องโชว์เป็นราคาตอนที่คุณนำเข้าเนาะ ที่ครูบอกเมื่อกี้ แล้วต้องเดินพิธีการศุลกากรส่งออกด้วย ถึงน้ำหนักมันจะเล็กน้อยก็ตาม ก็เดินพิธีการส่งออก คุณอาจจะเลือกใช้การบริการอาจจะ Express หรืออะไรก็ได้ ถ้ามันน้อย เพราะว่าถ้าไม่เกิน ห้าสิบ กิโลที่ครูคำนวณเฟดเป็นพวก Express จะถูกกว่า ดี เอช แอล FedEx ยู พี เอส หรือว่าอะไรที่คุณรู้จักที่มันเป็น Express อันนั้นจะถูกกว่าทางแอร์ทางเรือ เพราะมันไม่มี Minimum Order ครูลองคำนวณแล้ว อ่ะ ลองเอาไปดู อันเนี้ยครูก็ตอบคุณด้วย เพราะมันเป็นประโยชน์เผื่อคุณ เจอในเคสนี้อยู่สงสัยว่าครูแล้วตอนส่งออกไปอ่ะ มันจะต้องโชว์ราคาไหนวะ โชว์ราคาตอนนำเข้ามาเลย แต่ว่าถ้ามันเป็นแค่บางส่วนก็อย่างที่ครูบอกถัวเฉลี่ยราคาไป แล้วตอนที่คุณนำเข้ามามีอีกอย่างนึง ตอนสุทธินำกลับใช่ปะคุณไม่เสียค่าภาษีนำเข้าก็จริง แต่ตอนที่คุณเอาไปซ่อมอ่ะ เขามีค่าซ่อมไหม ถ้ามีค่าซ่อม คุณต้องจ่ายค่าภาษีตรงค่าซ่อม ก็ต้องให้ซัพพลายเออร์แจกแจงมาในอินวอยว่า ในอินวอยตอนที่ เขาจะส่งของกลับมาหาคุณนะ ว่า ของนั้นราคาของเท่าไหร่ มีค่าซ่อมเท่าไหร่ ไอ้ตรงค่าซ่อมนี่แหละ คุณจะเสียภาษี หรือว่าในตัวสินค้านั้น เขาใส่อุปกรณ์อะไรเข้ามาเพิ่ม ไอ้เนี้ยแหละ ก็ต้องจ่ายค่าภาษีเพิ่มตรงนั้น อ่ะ อันเนี้ยถ้าอยากกระจ่างชัดเนาะ เข้าไปเรียนในคอร์สจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าเนาะ เรื่องนี้ครูสอนไว้อย่างละเอียดเลยว่าเฮ้ย นำเข้ามาต้องกี่ระยะเวลาเท่าไหร่ ถึงจะส่งกลับไปซ่อมแล้วไม่โดนภาษีเบิ้ล แล้วส่งไปซ่อมแล้วอยู่ได้นานเท่าไหร่ถึงจะไม่โดนภาษีเพิ่ม อันนี้ครูสอนอย่างละเอียดในนั้น มันไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ มันมีตั้งหลายเรื่อง เข้าไปเอาซะ ถ้าคุณดูแลในเรื่องจัดซื้อต่างประเทศ ครูว่าคุณต้องอัปเดตข้อมูลใหม่แล้ว ในนั้นครูบอกคุณทั้งเรื่องคอร์สเปรียบเทียบราคาให้คุณเห็นของ ค่า local charge แล้วพวกชิปปิ้งหรือค่า courier ต่างๆ ยังไงก็เรียนรู้เนาะ เพราะสิ่งนี้ทำให้คุณเติบโตเหนือสิ่งอื่นใดดูแลสุขภาพเนาะ จากใจ Kruthanya ค่ะ